มึงคอยดูต้นทางนะ
เออ
ถ้าเกิดว่าใครมามึงส่งซิกนะ
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวกูดู
โอ้โห พี่อาภัพ
ครับ
ฉันอยู่มานานแล้วฉันยังไม่เคยได้ยินเลยข้างๆบ้านเขาเลี้ยงหมาด้วยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยพี่ก็ไม่เคยหรือว่ามีควายตามมาด้วยเนาะ
เฮ้ย
อู้
จักแล้ว
ใส่ชุดก็มีชุด
เฮ้ย
อะไร
ก็เขาดา
ทำอะไรเนี่ย
แป๊บ มึงก็ดูต้นทางไว้ติเดี๋ยวกูขึ้นไป
โอ้สงสัย
เฮ้ย
เอ้ยมึงก็ไปดูก่อนสิ
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
ใครมาวะ
กูเนี่ยมานี่ไง ขึ้นไปทำอะไรเนี่ย ไหนมานี่ดิ
เปลี่ยนหลอด เปลี่ยนหลอดไฟครับ
มานี่ เล่นลิเกมึงนี่บ้าบอบันดงบันไดมาเล่น
ขอโทษครับ
ขออนุญาตสักครู่นะครับ เจ้าของทะเบียนรถกอไก่
ผมนี่แหละ
มึงเอาบันไดมาทำอะไรเนี่ย
แม่อย่ายิ้มมากนายไม่มีสมาธิเล่นลิเก
จะขึ้นหาสาวครับ
ขึ้นหาสาว
ครับ
บ้านกูเนี่ยนะมีใครวะ
คนใช้ใหม่เพิ่งเข้ามาครับ
คนใช้ใหม่
หน้าตาสวยมาก
มึงชอบเขาเหรอ
โอ้รักเลยครับ
สวยจริงเปล่าวะ
ปากนิดจมูกหน่อย
แล้วมึงจีบผู้หญิงเป็นหรือเปล่า
ถ้าเกิดเป็นผมจะมาปีนขึ้นหาเขาอย่างนี้เหรอครับ
อย่าทำแบบนี้
อะไรทำไง
เราต้องเดินเข้าไปหาเขาเลย
จริงเหรอ
ผู้หญิงเนี่ยเขาชอบเสียงเพลง
แต่ผมจีบไม่เป็นคุณสอน
มึงร้องเพลงเป็นหรือเปล่าล่ะ
เสียงแย่มาก
เดี๋ยวกูร้องให้ฟัง
อ้าว
เออแล้วเดี๋ยวกูไปร้องให้มึงนะ
ครับ
มึงเนี่ยลิปซิงค์กู
อ๋อลิปซิงค์
มึงไปบอกเขาเลยว่าวันเนี้ยพี่มีเพลงอยากจะร้องแทนความในใจ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ท่าน
รับรองว่าผู้หญิงชอบมึงแน่
ท่านเสียงดีนี่
เออ
ท่านเคยประกวดรายการอะไรนะ
เอาอะไรกูเนี่ย
ไม่ไม่ที่ไปประกวดรายการอะไรที่ประกวดร้องเพลงอ่ะ
ไม่ต้องเค
ก็เป็นไมค์ทองคำ
ก็คนละรายการไง
อ๋อพันทองเค
ชุมทางเสียงเธอ
อืม มีรายการอีกครับ
ชิงช้าสวรรค์ อะไรของมึงนักหนาเนี่ย
เนี่ย ของดีๆทั้งนั้น
อะไรนะ
ของดีๆทั้งนั้น
เหรอ
เออ
ไปเอาไปเก็บ
ครับ
แล้วมึงเดินเข้าไปบอกเขาเลยว่ามึงจะมาร้องเพลงให้เขาฟัง
ก็ ฮะ
เอาไปเก็บไปที
กูอีกแล้วเหรอ ตั้งแต่รถเข็นเมื่อคืนละมึง
เฮ้ยเป็นอะไร ตบเป็นอะไรเป็นอะไรฮะโอ้ย ไอ้ควาย
โง่
โง่
ไม่ได้เรื่อง
ดูด
ไม่ได้เรื่อง
ดูดพิษดูดพิษนะ
ไม่ได้งูกัด
ยกให้มันดีๆดิยกไปเก็บแค่นี้ไม่ได้
ก็ไม่รู้
น่าเกลียด
คนมันประมาท โอ้ยซะ ไอ้เว้นไม่ได้เรื่อง
แล้วใครเก็บได้อะ
กูแล้วไง
นุเก็บ
บ้าเหรอ
เก็บ
มันไม่เหลือที่อะไรให้กูเล่นแล้วล่ะ เอาไปเก็บ
โอ้โห นุของดีๆทั้งนั้น
เอาไปเก็บซะ อย่าให้กูเจออีกนะบันไดตัวเนี้ย
นี่
เอ้า พี่เติ้ล
อ้าวว่ายังไง พิสมรเธอชื่ออะไรนะ
พี่สมรไหน
ไม่รู้เธอชื่ออะไรนะ
วาสนา
วาสนา
เออ
โอ้ยมาคุยกับพี่หน่อยนึง